นี่ค่ะ ขนมกำลังอุ่นๆอยู่นะคะ
Merci.
อีกไหมพอแล้วลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
Merci ma puce.
สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปทำของคาวขออนุญาตทำเค้กก่อนนะคะ และหลังจากเอาเข้าเตาอบรอเค้กสุกค่อยไปทำของคาวกัน วันนี้จะทำเค้กสับปะรดค่ะ วัตถุดิบส่วนผสมง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติหนึ่งกล่อง น้ำตาลทรายสองกล่อง โดยใช้กล่องเปล่าโยเกิร์ตในการตวงนะคะ ไข่ไก่สองใบ น้ำมันพืชเศษหนึ่งส่วนสี่กลิ่นวานิลาเศษหนึ่งส่วนสี่ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นใส่แป้งสาลีสามถ้วย เกลือนิดหน่อยและผงฟูหนึ่งซองค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จะทำเค้กใส่ถ้วยอลูมิเนียมนะคะ ใส่สับปะรดลงไปค่ะ รู้สึกว่าสับปะรดจะชิ้นใหญ่ไปนะคะ ไม่พอดีกับถ้วยค่ะ ต้องตัดออกอีกหน่อยนึงนะคะ นี่พอดีแล้วค่ะ จากนั้นนะคะนำเข้าเตาอบหนึ่งร้อยหกสิบองศาประมาณสามสิบนาทีค่ะ วิธีทำหมูนุ่ม นำหมูไปแช่ในช่องฟรีซเพื่อให้เนื้อหมูแข็งตัวจะได้แร่ได้ง่าย ชิ้นบางตามต้องการไม่ขาดด้วยค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล น้ำมันงา ไข่ไก่ แป้งข้าวโพด ส่วนผสมของเส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ น้ำตาล กระเทียม ซีอิ๊วขาว ไข่ไก่ ไม่มีผักคะน้านะคะ ก็จะใช้ก้านบรอกโคลีแทนค่ะ หมูนุ่มที่เอามาละลายน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เส้นหมี่ค่ะ มีก้านกระหล่ำพระเจดีย์อยู่หน่อยนึงนะคะ ใส่ไปด้วยค่ะ ผัดซีอิ๊วหมูนุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กหอมๆสุกแล้วค่ะ อู้ร้อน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  ทั้งร้อนทั้งหอม นี่ค่ะ ขนมกำลังอุ่นๆอยู่นะคะ นี่ช่ำๆเลยค่ะ ดูเหมือนจะขาดสีแดงไปนะคะ เติมสีสักหน่อยค่ะ ด้วยเชอร์รี่อบแห้งนะคะ ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ นี่เพิ่มสีสันนะคะ นี่เค้กสับปะรดค่ะ วันนี้มีข้าวผัดกุ้งด้วยนะคะ เผื่อมีใครอยากทานค่ะ ขอชิมชิ้นหนึ่งนะคะ พอดีอยากทานส้มตำด้วยนะคะ แต่ว่าไม่มีมะละกอ วันนี้ยายไหมก็เลยใช้นาเวจอนนะคะ หรือว่าหัวไชเท้าสีเหลืองค่ะ ในตระกูลหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าสีเหลืองนี้เหมือนมะละกอที่สุดนะคะยายไหมคิดว่าอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนหัวไชเท้าอย่างอื่นนะคะ อาหารของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน เชิญทุกท่านมารับประทานด้วยกันนะคะ ปากคนละสีเลย Ça va?
Vous êtes gentil. Que vous êtes gentil. Comme Macaille.
Vous devez Jérôme, c'est lui pour lui faire plaisir. Il était.
โทรศัพท์รุ่นของแม่ ย่านะคะ
Ce que je veux dire, je vais la mettre devant la responsabilité.
รุ่นนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ
Ouais, mais ça.
Très bon.
Petit
Délicieux.
Merci, ma choute.
morceau.
Je vais aller prendre d'abord le...
Ah oui, ah oui, ah oui.
Ah.
Merci, Maï.
ทานยาก่อนนะคะ
Donc tu passes Elise, tu vas la place Elise.
วัน นี้วันนี้ป๊าป๊าอยู่หัวโต๊ะนะคะ
Alors aujourd'hui, on a, on a changé de place parce que...
Oh, la belle table.
Parce que...
Oh, j'ai viens voir.
ปีต้องห่างๆกับมามีเดี๋ยวทะเลาะกัน ค่ะ
Allez, on va se mettre à table.
อาหาร หลายอย่างหลายแนวโอ้มันชิลิปัตตะโบ
Oh, le beau bouillon, ça va réchauffer, ça.
Un peu quand même.
Bonne les pâtes.
Chauffage.
Non, mais...
Hein?
Un peu.
Le chauffage ne marche pas là?
Si, mais je prends quand même.
Merci. J'aime bien ces pâtes, moi.
Merci, ma choute.
นี่มันชีสเก
Merci.
Mmh.
ซุเปอร์
Elles sont bonnes, c'est pas tout.
อันนี้อีหลานนั่งใกล้ยายไหมนะคะ เพราะว่าเราจะทานส้มตำด้วยกันค่ะ
Mmh.
ทานส้มตำ ด้วยกัน
Là, je vais faire ta fête.
บงป๊าป๊า
C'est pas très très bon.
Hmm?
C'est délicieux.
C'est bien, tu peux les perdre là, non? Tu peux les mettre sur le canapé là?
Non, parce que je vais les remettre après.
Non, mais ça ne me gêne pas, hein. Je mets ici. Ça me gêne pas, hein.
สี่พัน
Non, non, non.
Je les enlève de temps en temps, pas trop, trop, trop les...
Elles sont très bonnes, ces pâtes.
Ouais, mais
ยา
Très bonnes, ça.
les bonnes, c'est pas maille. Très, très bonne, ça. Moi, je, moi j'aime bien. Moi, j'aime bien. Pas tout, là.
ไม่ ใส่พริกเหมือนกันไหม
จ้ะอันนี้ใส่น้อยค่ะ
กี่อัน
อันนึง
อันนี้
ถ้าไม่เผ็ดก็ใส่ของแม่โรตีก็ได้มันมีไม่ทานหมูนะคะ ก็เลยใส่เป็นกุ้งแทนค่ะ
Très bonne. Délicieuse.
ชิมของแม่ก็ ได้น่าจะเผ็ด
Moi, j'aime beaucoup ça.
Ouais, elles sont bonnes.
อืมอืมแบบ
Ah, le soleil, il sort. Tu vois, on arrive, on fait sortir le soleil. <laughs> Parce que
Mmh.
ขาไก่ไหมลูก
ของอีแม่มีกี่อันพริก
ห้าค่ะ พูดตรงๆ
j'étais chez Françoise. Et pas Chut.
มาโตมัดมามีโคเตะ
Elle a raison. Prends la tomate.
Mmh. Ah, je prends l'autre.
Plein de vitamines.
Non, c'est pour ton cœur. Hein.
Mmh.
นี่
Très bonne cette soupe. Très très bonne.
ไข่กุ้งเด้งนะคะ หลักของแม่เผ็ดดีนะลูกนะ ชิมไหมคะชิมเลยนะ ตักเลยลูกตักเลย
Il était, il était épuisé, ce Jérôme. Oh là là. Oh.
Non, me dire combien de heures ça filme.
Il se fatigue trop. Il se fatigue trop.
Très très bon.
ปัด
Et mais encore?
Merci.
ชิมไหม
Merci, Mike.
Et pour papa, là.
ขอบคุณครับ
Le père, c'est son papa, hein.
Il a des
Oui.
Ah.
problèmes au rein en ce moment sur les tomates.
Son papa, c'est bien. C'est bien ça. On dirait que ça te plaît, Jean-Vincent.
Mm.
<laughs>
Délicieux.
แล้วเราไปอีกได้ไหม
ไม่ลูกตักเลยค่ะลูกเอาส้มตักเลยค่ะ
Ça réchauffe aussi.
ตักเลยนะ แล้วก็ตักให้แม่จ๋าด้วยค่ะ
Ici.
Ça réchauffe aussi.
Oui.
อืม อืม เก่งจังเลยขอแม่หน่อยนึงค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาทุกอย่างทั้งผัก
Je peux prendre des pâtes à part, tu en fais voir.
อุ้ย สีเบียงเหรอลูกอ่ามามีดูซิมามีก็อยากได้
Attends.
เออซีอ่า
อีกไหม
พอแล้วลูกเยอะกับนี้เอาปี
Merci, ma puce.
De rien. Pas des pâtes ou pas?
Fais voir mon assiette, fais voir mon assiette.
อืมเก่งมาก ปะ พี่
Moi, je peux avoir mon assiette, je vais voir ma bouche.
Fais voir, fais voir, voir. Non, trop,
Il y en a
un peu moins, un peu moins, un peu moins.
อ่า
Juste encore une petite cuillère, c'est tout. Non, c'est.
Un tout petit peu, parce que j'ai tout mangé déjà.
ส้มตำก็เผ็ดจี๊ดจ๊าดแต่ลูก
Merci beauté.
Attends, pardon, j'ai.
เผ็ดแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
Merci. ขอบคุณครับ
Comment il a dit pour dire merci?
Je trouve très bonne ces pâtes.
ขอบคุณครับ
Comme cap,
ขอบคุณครับ
cap,
ขอบ
cap, comme cap.
Ben non, quatre, du coup.
Les femmes, elles disent K, les hommes disent K.
Hmm.
Très très bonne.
Pas goûter.
Des carottes.
Oui, des carottes, des...
Voilà. แม่วันนี้เราจะทำเค้กนะ
ทำเค้กลูกได้เลยเค้กอะไรคะ
Je vais faire un marbré. นั่งชีสสองอันมันก็จะเป็นสองอันสองรส
เหรอแต่แม่วันนี้เราเค้กของแม่แล้วก็เค้กของอีหลาเราชิมสองอัน
ไม่เป็นไร
โอเค ชิมของแม่ก่อนแล้วทีนี้ dessert เราก็ชิมของอีหลา
โอเค
นี่ซึ้งอีกแล้วค่ะ
Une pour moi, c'est...
Vas-y, mets ton bras comme ça.
พูดถึงหลานทีไรก็ซึ้ง ทุกที นะคะ
Ta- ton bras comme ça.
Elle est souple, la jeunesse.
C'est l'esprit qu'il faut regarder, la gentillesse et tout ça. L'argent ne compte pas.
ปะปีก็ยังตั้งหน้าตั้งตารับประทานเหมือนเดิมค่ะ
Blond, blond, blond.
ยังไม่หยุดนะคะ
D'ailleurs, elle est
ได้เวลาเสิร์ฟขนมหวานแล้วค่ะ ใส่สับปะรดสดลงไปด้วยนะคะ จานละสองชิ้น
La faute à John, ça fait trop rire.
Il n'y a pas qu'une belle dame.
Ah oui.
ตอนนี้กำลังรอคุณปู่อยู่นะคะ พี่น้องคะคุณปู่เข้าห้องน้ำค่ะ
Longtemps que j'ai
เข้าสามสี่รอบแล้วนะ คะ
Je te fais tout le temps rire.
Ah oui.
Bah oui.
John.
ตะกัน
Dans les toilettes, il a oublié la
Ah, j'ai oublié.
Là, c'est c'est la copine de.
Il en a beaucoup besoin, tu vois.
La copine de, de,
Je te dis,
Elle a le Covid, mais
ลืมไม้เท้าในห้องน้ำค่ะ
Mais c'est c'est de la fantaisie.
ไอ้ gâteau du ananas.
Il est très bon cet ananas.
Pas bon.
Avec le gel. Comme ça, là, tu mets un peu de gel et après tu brosses comme ça.
มียังนั่นน่ะ เอ้าป้าโตขึ้นไปสูงแท้ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกนะคะ จะมีท่านผู้ใจดีท่านหนึ่งนะคะ จะซื้อรถให้ยายไหมค่ะ ท่านผู้ใจดีท่านนั้นก็คือแม่ของจารอมค่ะ แม่ของจารอมเนี่ยบอกว่าตั้งแต่คุณปู่น่ะผ่าตัดมานะคะ ก็ไม่ค่อยได้ไปดูแลเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไอ้บุญถึงนะคะ ที่แกเกษียณแล้ว แล้วก็มียายไหมนะคะ คอยช่วยซื้ออาหารการกินไปให้ พาไปช้อปปิ้งบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พาไปหาหมอค่ะ เพราะว่าแม่ของจารอมเอ่อร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เป็นหลายโรคค่ะ วันวันหนึ่งนะคะก็ทานยาเป็นกำๆขนาดนี้ค่ะ ทานยาเยอะนะคะ น้ำหนักตัวก็ก็เยอะด้วยนะคะ เดินเหินลำบากนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ออกจากบ้านค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรนะคะ ก็จะโทรมาบอกไอ้บุญเถิงนะคะ ช่วยทำให้ก่อนนะคะ ตอนที่คุณปู่ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ จะไปบ้านแม่ของจารอมนะคะ ทุกวันเลยค่ะ วันละสองเวลานะคะ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นค่ะ เล่นด้วยไปพูดคุยหรือว่าพาไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่คุณปู่ผ่าตัดนะคะ ก็ไม่ค่อยได้พาไปนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นสาเหตุที่แม่ของจารอมนะคะ อยากจะซื้อรถเป็นของขวัญเนื่องในวันคริสต์มาสค่ะ รถขายของเนี่ยค่ะ ราคาก็เกือบล้านบาท มันก็แพงอยู่นะซื้อให้ทำไมอะไรเงี้ยค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าแม่ของจารอมนะคะ เมื่อ สี่ ปีก่อนค่ะ ท่านถูกหวยฝรั่งเศสค่ะ ถูกโลโต้นะคะ เป็นเงินก้อนโตเลยค่ะ พอหลังจากถูกหวยนะคะ ท่านก็หยุดทำงานเลยค่ะยายไหมก็เลยโทรไปนะคะ ขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งในน้ำใจที่จะมีให้ยายไหมกับไอ้บุญเถิงนะคะไอ้บุญเถิงใครจะซื้อให้ยายไหมนานแล้วค่ะ แต่ว่ายายไหมไม่ค่อยชอบค่ะ ชอบแบบที่ยายไหมทำอยู่ค่ะ มันโล่งมันโปร่งนะคะ เวลามาตลาดเราก็สามารถพูดคุยทักทายกับลูกค้าได้เต็มที่ สามารถไปเจอเพื่อนๆนะคะ นิกกี้มาดามไข่ไข่มาดามไข่ชีสมาดามไข่สบู่นะคะเจอกันเห็นหน้ากันทักทายกันนะคะยายไหมชอบแบบนี้นะคะเวลาเราทอดของขายทอดบวบทอดเนี้ยค่ะเราก็โชว์ให้ลูกค้าเห็นนะคะ ว่าเราทำอะไร ลูกค้าก็เดินผ่านไปผ่านมาเห็นอาหารที่ยายไหมทอดนะคะเขาก็หยุดมองนะคะ แล้วก็ถามว่าอะไรยายไหมก็บอกบวบทอดค่ะทอดค่ะอะไรเงี้ยค่ะพอลูกค้าเห็นนะคะ ลูกค้าก็เดินอ้อมมาทางหน้าร้านแล้วก็ซื้อไปทานในที่สุดค่ะ คือกลยุทธ์ในการขายของอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเหนื่อยยกของหน่อยนะคะ เหนื่อยจัดของหน่อย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปขายทุกวันเนี้ยค่ะ ทั้งการขายของแล้วก็ให้สังคมนะคะ มาเจอคนใหม่ๆ มาเจอลูกค้า ทักทายลูกค้าเงี้ยค่ะก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือยายไหมถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นบรรยากาศตลาดที่สวยงามค่ะ ได้เห็นผู้คนได้เห็นคนมาจับจ่ายซื้อของ แต่ถ้ายายไหมมีรถขายของค่ะ ตั้งกล้องไว้ก็คงจะเห็นแต่กระทะของทอดหน้ายายไหมแค่นั้นเองค่ะชมทางบ้านคงไม่ได้เห็นบรรยากาศตลาดนะคะ ก็ได้อธิบายให้แม่ของจรอมฟังนะคะ ท่านก็เข้าใจค่ะ บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรก็บอกท่านได้เงี้ยค่ะ ขอให้แม่ของจรอมนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง หายป่วยหายไข้ไวๆค่ะ หลายๆท่านก็มีถามเข้ามานะคะว่าทำไมไม่ชวนแม่ของจรอมมาทานอาหารด้วยมาออกคลิปด้วย คือถามหลายครั้งแล้วค่ะ ท่านยังไม่พร้อมนะคะกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เงี้ยค่ะ อนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่นะคะ แล้วจะรอมล่ะแล้วพี่สาวล่ะ คือพี่สาวต้องบอกว่าออกเรือนไปแล้วนะคะ ออกเรือนไปแล้วมีลูกสองคนนะคะ บ้านก็อยู่ทางนู้นนะคะ เป็นระยะทางที่ไกลหน่อยนะคะ ก็ไม่ค่อยได้มาดูแลแม่เท่าไหร่นะคะ ส่วนจรอมก็ทำงานค่ะทำงานทุกวันนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็ไปทำพิเศษ ไปทำงานพิเศษค่ะอยู่ที่สถานีดับเพลิงนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ศูนย์กู้ภัยนะคะรอมชอบแบบนั้นนะคะค่ะยายไหมก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าท่านผู้ใจดีผู้นี้ก็คือแม่ของจารอมนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ